ในปัจจุบันนี้ครับเพื่อนๆสามารถที่จะเสพข่าวแล้วก็ข้อมูลต่างๆเนี่ยได้จากหลากหลายสื่อมากๆเลยใช่ไหมครับแต่ว่าสื่อหลักสื่อหนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือและพี่แฮมก็เชื่อว่าอยู่คู่กับคนไทยแล้วก็มนุษย์ทั่วโลกมาอย่างยาวนานนั่นก็คือสื่อข่าวทางโทรทัศน์ครับแต่ใครจะไปรู้ว่าครั้งหนึ่งบนโลกใบนี้ในขณะที่รายการข่าวทางโทรทัศน์กำลังถ่ายทอดสดอยู่กลับได้เกิดเหตุฆาตกรรมที่ไม่มีใครคาดคิดและมันอุกอาจมากๆเกิดขึ้นมาแล้วครับเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามชมได้ใน File Not Found episode นี้พร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ File Not Found Podcast วันนี้คุณอยู่กับผมแฮม ธัชพลเช่นเคยนะครับปัจจุบันนี้เพื่อนๆยังดูข่าวทางโทรทัศน์กันอยู่หรือเปล่าครับตัวส่วนตัวพี่แฮมเองเนี่ยส่วนใหญ่เนาะตอนนี้ก็จะอ่านข่าวทาง Facebook เป็นหลักครับแล้วก็จะเป็นพวกโซเชียลมีเดียซะมากกว่าก็จะมีบ้างครับที่บางครั้งแบบรับประทานอาหารเย็นใช่ไหมแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เปิดข่าวทิ้งไว้ก็จะมีแวบๆไปดูกันบ้างแต่ต้องบอกว่าสื่อทางโทรทัศน์อย่างรายการข่าวเนี่ยส่วนตัวพี่แฮมยังมีความรู้สึกว่านั่นคือสื่อหลักที่มีความน่าเชื่อถือสูงมากๆครับและอาชีพนักข่าวเองเนี่ยแอบบอกเลยเนาะก็เคยเป็นหนึ่งในอาชีพในฝันของพี่แฮมครับพี่แฮมเนี่ยเคยแอบไปอบรมเพื่อที่จะสอบเป็นผู้ประกาศด้วยแต่ว่านั่นช่วงวัยรุ่นนะครับ <laughs> ตอนนี้อายุเยอะแล้วมาเป็น podcaster แบบนี้ก็ดีเหมือนกันครับรู้สึกว่าก็ได้ใช้ skill ในการเล่าเรื่องในแบบของตัวเองเหมือนกันเนาะตอนนี้อาจจะมีนักข่าวเป็นแฟนรายการอยู่ยังไงถ้าเกิดพี่แฮมพูดอักขระอะไรผิดไปกราบขออภัยด้วยนะครับและเรื่องราวในวันนี้ครับแน่นอนว่ามันเกี่ยวกับวงการของนักข่าวครับรวมไปถึงทีมงานที่ทำข่าวด้วยและมันเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างที่จะอุกอาจครับแล้วก็น่ากลัวพอสมควรดังนั้นก่อนที่จะไปเล่าก็ต้องพูดเหมือนเดิมทุกครั้งว่า File Not Found ไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทครับทุกเรื่องที่นำมาเล่าเนี่ยอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเองแล้วมาถอดบทเรียนจากอดีตที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเราแล้วก็คนที่เรารักครับน้องๆอายุต่ำกว่า18ปีครับก็อย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ผู้ปกครองมานั่งฟังด้วยกันนะครับเพราะว่าเรื่องราวนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีการบรรยายเนื้อหาที่ ชัดเจนนะครับแล้วก็อุกอาจน่ากลัวพอสมควรรวมไปถึงประเด็นสำคัญครับอุทาหรณ์ต่างๆแนวคิดต่างๆในการป้องกันตัวเองพี่แฮมอยากให้น้องๆแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีโอกาสได้นั่ง discuss กันครับมีแฟนรายการหลายๆคนบอกพี่แฮมแล้วนะว่าเดี๋ยวนี้นั่งฟังกันทั้งครอบครัวเป็นความสัมพันธ์ที่ดีเลยนะครับซึ่งพี่แฮมก็ดีใจมากๆถ้าทำแบบนั้นได้เอาละถ้าเกิดพร้อมกันแล้วมาฟังเรื่องราวในวันนี้กันเลยดีกว่าครับเรื่องราวในวันนี้ครับต้องเริ่มต้นจากผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าเวสเตอร์ลีฟานาแกนที่2นะครับเขาเกิดวันที่ 8 ตุลาคมปี 1973 ที่เมืองโอ๊กแลนด์รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาโดยคุณพ่อของเขาเนี่ยมีชื่อเดียวกันเลยครับนั่นก็คือชื่อว่าเวสเตอร์ฟานาแกนครับนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเวสเตอร์คนลูกถึงเป็นฟานาแกนที่2ใช่ไหมเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเขาจองชื่อแรกไปแล้วซึ่งฝรั่งครับเขาก็จะชอบมีวิธีการแบบนี้บางทีก็ชื่อเดียวกันกับคุณพ่อแต่ตั้งเป็นจูเนียร์ก็มีเหมือนกันใช่ไหมครับส่วนตัวคุณแม่เนี่ยเขามีชื่อว่าเบ็ตตี้นะครับอย่างไรก็ตามเพื่อความไม่สับสนเนาะเรื่องราวนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมายนักดังนั้นตัวต้นเรื่องผู้ชายต้นเรื่องเนี่ยพี่แอมจะเรียกเขาว่าเวสเตอร์เพื่อนๆก็เข้าใจว่าเวสเตอร์ก็คือคนลูกเลยนะครับตัวประวัติเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะหายากมากๆสำหรับเวสเตอร์คนนี้เท่าที่พี่แอมหามาได้ก็คือเขามีพี่น้องอยู่2คนครับแล้วก็ได้รับการเลี้ยงดูไม่ได้แตกต่างจากอเมริกันชนครอบครัวอื่นๆนะครับก็ค่อนข้างที่จะ ordinary ครับเหมือนกับบุคคลทั่วไปตัวเวสเตอร์เองก็จากเด็กใช่ไหมเรียนระดับประถมศึกษาเรียนระดับมัธยมเรียนจบมหาวิทยาลัยก็ออกมาหางานทำครับทุกอย่างก็วนเวียนแบบนั้นจนกระทั่งมีเรื่องราวของเวสเตอร์เนี่ยถูกบันทึกจริงๆจังๆก็คือในปี 2012 ตอนนั้นเวสเตอร์กลายเป็นผู้ชายวัยใกล้เคียงกับพี่แฮมแล้วครับนั่นก็คือชายวัยกลางคนอายุ 41 ปีตอนนั้นเวสเตอร์ได้งานงานหนึ่งนั่นก็คืออาชีพนักข่าวครับโดยเขาเนี่ยไปรายงานข่าวให้กับสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นแห่งหนึ่งในเมืองโรอานอกรัฐเวอร์จิเนียแต่ปรากฏว่าตัวเวสเตอร์เนี่ยหลังจากทำงานเป็นนักข่าวเนาะทำไปได้ไม่ถึง1ปีเต็มครับในเดือนกุมภาพันธ์ปีถัดมาเนี่ยปรากฏว่าเวสเตอร์เนี่ยถูกเชิญให้ออกครับเพื่อนๆออกจากสถานีไปเลยเลิกพ้นสภาพไปเลยเหตุผลก็เพราะว่าพฤติกรรมของเขาครับมันไม่เป็นมิตรกับเพื่อนร่วมงานเลยเวสเตอร์เนี่ยมักจะโต้เถียงกับเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆเนี่ยเป็นประจำเรียกว่าใครเนี่ยก็ไม่อยากเข้าใกล้เวสเตอร์นะรู้สึกว่าโหเจอนายคนนี้เดี๋ยวพูดไปก็เถียงกันทุกทีไม่มีใครอยากเข้าใกล้ แม้ว่าหัวหน้างานของเวสเตอร์เองเนี่ยก็พยายามเรียกมาตักเตือนนะเรียกมาพูดคุยมาให้คำปรึกษาต่างๆนานาบอกเวสเตอร์ทำตัวแบบนี้ปรับปรุงแบบนี้สิแต่สุดท้ายแล้วครับก็เหมือนพูดกับกำแพงครับเวสเตอร์ก็ไม่ได้เอาไปปรับปรุงตัวไม่ได้แก้ไขอะไร พฤติกรรมของเขาเนี่ยซ้ำร้ายเนาะ หลังจากที่หัวหน้าเรียกไปตักเตือนเนี่ยกลายเป็นว่าเขาดูเหมือนโมโหครับเขาดูเหมือนโกรธเกลียดเพื่อนร่วมงานมากกว่าเดิมนั่นทำให้เขาเนี่ยดูก้าวร้าวรุนแรงแล้วก็ยิ่งเข้ากับใครไม่ได้และหนึ่งในเพื่อนร่วมงานที่เรียกว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากับเวสเตอร์เลยเนี่ยเขาไม่ชอบหน้ามากที่สุดเลยเนี่ยก็คือช่างภาพคนหนึ่งวัย 27 ปีที่ชื่อว่าอดัมวอร์ดครับคือเดิมเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้ชอบขี้หน้ากันอยู่แล้วใช่ไหมตัวอดัมกับเวสเตอร์นี่เกลียดกันแบบเรียกว่าไม่ใบเผาผีอะครับพูดง่ายๆแต่จุดพีคก็คือณวันที่เวสเตอร์เนี่ยเขาถูกเชิญออกจากที่ทำงานหรือพูดภาษาบ้านๆคือถูกไล่ออกเนี่ยปรากฏว่าอิตาอดัมคนนี้คนที่เป็นช่างกล้องเนี่ยไม่รู้คิดยังไงครับอุตริเอากล้องที่ถ่ายข่าวเนี่ยมาถ่ายช็อตเวสเตอร์ตอนกำลังเก็บของต้องกลับบ้านไปด้วยซึ่งในช็อตนั้นเนี่ยเวสเตอร์เขาเห็นเขาก็เป็นไงเขาก็ปี๊ดแตกเลยใช่ไหมครับเขาก็โมโหแบบโหฉันโดนไล่ออกนี่ก็เซ็งก็โมโหแย่อยู่แล้วแกยังเอากล้องมาถ่ายฉันเสมือนว่าทำรายการข่าวสดอีกตอนนั้นเวสเตอร์ก็เลยยกนิ้วให้เลยครับไม่ต้องบอกนะว่านิ้วไหนเพื่อนๆน่าจะจินตนาการได้ยกนิ้วให้กับกล้องของอดัมเลยพร้อมกับขว้างปาสิ่งของใส่อดัมครับหลังจากนั้นไม่พอเวสเตอร์เนี่ยไปหยิบไม้กางเขนนะเดินเอาไปให้กับหัวหน้างานแล้วก็พูดกับผู้จัดการหัวหน้างานเขาครับบอกว่าคุณจำเป็นต้องมีมันนะมันในที่นี้ก็คือไม้กางเขนตีความก็ประมาณว่าเวสเตอร์มองว่าเพื่อนร่วมงานเหล่านี้ครับโดยเฉพาะนายอดัมเนี่ยคือพวกปีศาจร้ายครับไม่ใช่คนดังนั้นถ้าผู้จัดการคนนี้ยังจะทำงานต้องดูแลลูกน้องเหล่านี้อยู่ต้องมีไม้กางเขนไว้ป้องกันตัวนั่นคือสิ่งที่เวสเตอร์เขาต้องการที่จะ represent หรือว่าแสดงออกถึงอารมณ์ความโกรธเกรี้ยวในใจเขาตอนนั้นครับเหตุการณ์ในวันนั้นต้องบอกว่ามันได้สร้างบาดแผลในใจเวสเตอร์เป็นอย่างมากเนาะเขารู้สึกไม่พอใจตัวอดัมเนี่ยเป็นอย่างมากยิ่งตอนที่เขาอยู่บ้านเนี่ยเพื่อนๆจินตนาการตามกลับไปอยู่บ้านก็ต้องเปิดทีวีดูเห็นเพื่อนโอ้โหเพื่อนยังคงทำข่าวยิ้มร่าเลยในขณะที่ตัวเองเนี่ยถูกเชิญออกมาให้มานั่งหงอยๆอยู่ที่บ้านในตอนนั้นครับต้องบอกว่าเวสเตอร์เนี่ยดูข่าวไปก็โกรธไปเนาะหลังจากถูกไล่ออกมาครับ เวสเตอร์เขาก็ไม่ได้อยู่เฉยเนาะแต่ส่วนตัวเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยถูกเอารัดเอาเปรียบเขาก็เลยพยายามที่จะฟ้องร้องสถานีด้วยข้อหาใดรู้ไหมครับข้อหาที่เวสเตอร์คิดเอาเองเนาะเขามองว่าสถานีเนี่ยปฏิบัติกับเขาโดยเป็นการเลือกปฏิบัติเนื่องจากเหตุผลทางเชื้อชาติครับตัวเวสเตอร์เนี่ยเขาเชื่อมั่นเลยว่าที่เขาถูกไล่ออกเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากพฤติกรรมที่ไม่ดีของเขาแต่มันเกิดจากเหตุผลอันไม่ชอบนั่นก็คือความเกลียดชังในเชื้อชาติของเขา ตัวเวสเตอร์ครับเขาเป็นแอฟริกันอเมริกันครับเพื่อนๆหรือว่าเป็นคนผิวดำนี่แหละดังนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่าเพื่อนๆของเขาเนี่ยรังเกียจเขาใส่ร้ายเขาแล้วก็มองเขาเนี่ยไม่ได้เหมือนกับบุคคลอเมริกันทั่วๆไปซึ่งในจุดนี้เนี่ยเวสเตอร์ได้อ้างถึงนักข่าวอีกคนหนึ่งด้วยครับเป็นเพื่อนร่วมงานของเขานักข่าวอีกคนหนึ่งที่เวสเตอร์อ้างถึงก็คือเอริสันปาร์เกอร์ครับโดยเอริสันปาร์เกอร์เนี่ยเป็นผู้หญิงนะเป็นผู้หญิงเป็นนักข่าวสาวสวยเลยครับอายุ 24 ปีเอริสันเนี่ยเธอมีบุคลิกที่โดดเด่นครับเป็นคนที่สดใสน้ำเสียงไพเราะพูดจาฉะฉานแล้วก็มีรอยยิ้มที่ดึงดูดมากๆแต่แม้ว่าเอริสันเนี่ยจะกลายเป็นแบบคนที่น่ารักดูดีสำหรับทุกคนแต่ไม่ใช่กับเวสเตอร์ครับสำหรับเวสเตอร์แล้วเนี่ยเธอรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้น่ารังเกียจมากๆเหตุผลก็เพราะว่าเอริสันเนี่ยชอบจะมาพูดดูถูกเขาครับโดยเฉพาะเป็นการดูถูกเชื้อชาติของเขาหลายๆครั้งเนี่ยเวสเตอร์มองว่าคำพูดของเอริสันเนี่ยมันไม่ได้คำนึงถึงเชื้อชาติเลยไม่ได้ให้เกียรติคนผิวดำเลยแล้วก็ปฏิกิริยาของเธอเนี่ยดูไม่อยากจะเข้าใกล้เขาด้วยซ้ำซึ่งเวสเตอร์เนี่ยเชื่อเลยว่าที่เอริสันทำตัวแบบนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าความแตกต่างทางด้านของสีผิวนั่นเองอย่างไรก็ตามครับหลังจากที่เวสเตอร์เนี่ยเขาไปฟ้องร้องสถานีก็ต้องมีการสืบสวนสอบสวนใช่ไหมครับดังนั้นหลังจากที่สืบสวนสอบสวนกันไปเนี่ยปรากฏว่ามันไม่มีหลักฐานใดๆเลยครับสุดท้ายทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยมันมาจากลมปากของเวสเตอร์เพียงคนเดียวเท่านั้นดังนั้นคดีนี้ก็เลยถูกยกฟ้องครับเวสเตอร์ก็ไม่ได้อะไรในช่วงที่ตกงานเนี่ยเวสเตอร์ก็ไม่ได้ไปหางานทำใหม่ด้วยครับเพื่อนๆแต่ว่าแต่ละวันเนี่ยเขาใช้เวลากับการนั่งเขียนเอกสารยาวถึง 23 หน้าครับโหขยันเขียนมากๆซึ่งเนื้อหาทั้งหมดนั้นเนี่ยมันคือแผนการในการแก้แค้นครับรวมไปถึงการระบายความโกรธแค้นในจิตใจของเขาเนี่ยเขียนมันลงกระดาษเนี่ยเต็มไปหมดเลยถึง 23 หน้าเวสเตอร์ยังได้ระบุแรงจูงใจอย่างชัดเจนครับว่าถ้าเกิดแผนทั้งหมดที่เขากระทำและเขียนลงในกระดาษเนี่ยมันถูกก่อกรรมขึ้นมาจริงเนี่ยเหตุผลก็เพราะว่าเขาเนี่ยถูกเลือกปฏิบัติจากเพื่อนร่วมงานเขายอมรับนะว่านอกจากเขาจะเป็นคนผิวดำเนี่ยเขายังเป็นเกย์ด้วยและเพราะความเป็นเกย์นี่แหละทำให้เขาเนี่ยถูกสังคมเหยียดหยามครับแล้วก็ไม่ให้เกียรติเลยแม้แต่น้อย มีประโยคหนึ่งนะครับเพื่อนๆที่เวสเตอร์เขาเขียนบรรยายลงในกระดาษเนี่ยเขาเขียนเอาไว้ว่า ความโกรธของฉันมันก่อตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องฉันเป็นแค่ตัวตลกของทุกคนมาระยะหนึ่งแล้วตอนนี้ก็แค่รอเวลาให้มันบูม ระเบิดออกมา นอกจากนี้ครับเวสเตอร์ยังได้มีการกล่าวชื่นชมบุคคลที่แบบเป็นอาชญากรประเภทแบบพวกกราดยิงหลายคนแล้วก็หลายเหตุการณ์มากยกตัวอย่างเช่นเหตุการณ์ที่เวอร์จิเนียเทคใช่ไหมครับเพื่อนๆแฟนคดีอาชญากรรมน่าจะคุ้นกับคดีนี้เป็นอย่างดีหรือว่าที่โคลัมไบก็ตามเนาะเวสเตอร์เนี่ยเขาชื่นชมตัวอาชญากรคนนี้มากเลยนะที่ไปก่อกรรมทำเข็ญซึ่งทั้งหมดครับต้องบอกว่าเหตุการณ์ที่เวสเตอร์ไป ชื่นชมเนี่ยจริงๆมันคือโศกนาฏกรรมครับเพื่อนๆมันคือสิ่งที่สร้างความสะเทือนขวัญให้กับผู้คนไม่ใช่แค่เฉพาะในอเมริกาเนาะแต่ว่าผู้คนทั่วโลกเลยเนี่ยไม่มีใครลืมเหตุการณ์เหล่านั้นได้เลย ทุกอย่างมันก็ผ่านไปอย่างนั้นครับ ทุกอย่างมันยังคงเงียบสงบยังคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งในวันที่26สิงหาคมปี 2015 ในวันนั้นนักข่าวสาวสวยอย่างเอลิสันปาร์เกอร์ยังจำเธอได้เนาะเธอก็สวมเป็นเสื้อคอปกสีดำเรียบหรูครับพร้อมกับกระโปรงสีแดงเข้มเลยครับเรียกว่าถ้าไม่ใส่กระโปรงแดงไม่มีแรงเดินใช่ไหมครับเอลิสันก็ใส่ไปเลยใส่กระโปรงแดงไปเตรียมตัวไปทำงานตามปกติ คิวถ่ายวันนั้นเนี่ยเธอไม่ได้ถ่ายในสตูครับไม่ได้ถ่ายในห้องส่งของสถานีของตัวเองแต่ว่าเป็นการถ่ายนอกสถานที่ครับบริเวณที่เธอต้องไปถ่ายก็คือบริเวณที่ชื่อว่า Bridgewater Plaza ในรัฐเวอร์จิเนีย ในวันนั้นเอลิสันก็เดินทางไปยังสถานที่นัดหมายเนี่ยตั้งแต่ 6 โมงเช้าเลยครับเช้าตรู่มากๆส่วนตัวตากล้องเนี่ยก็คืออดัมวอร์ดเนาะยังจำอดัมวอร์ดได้ไหมไม้เบื่อไม้เมาของเวสเตอร์วันนั้นเขาก็รับหน้าที่ครับไปเป็นตากล้องในการแบกกล้องถ่ายเพื่อนๆจินตนาการภาพตามแล้วเป็นการแบบเหมือนแบกกล้องถ่ายแล้วก็มีนักข่าวอยู่ข้างหน้าเนาะแล้วก็รายงานข่าวนอกสถานที่อดัมก็รับหน้าที่เป็นตากล้องครับเขาไปถึงที่นัดหมายเนี่ยก่อนเวลาล่วงหน้ามาแล้วแล้วก็ในตอนที่เอลิสันไปถึงเนี่ยตอนนั้นอดัมก็กำลังแบบง่วนกับการจัดอุปกรณ์ต่างๆอยู่พอดี แผนการของทั้งสองคนในวันนั้นก็คือเป็นการสัมภาษณ์ผู้อำนวยการบริหารหอการค้าประจำภูมิภาคที่ชื่อว่าวิกกี้การ์ดเนอร์ครับเมื่อถึงเวลาทำข่าวเนี่ยข่าวก็ถูกรายงานออกไปเนาะตัวอดัมก็ยกกล้องขึ้นมาถ่ายอลิสันก็ทำการพูดแล้วก็สัมภาษณ์คุณวิกกี้ไปเรื่อยๆทุกอย่างก็ดำเนินไปได้ด้วยดีครับรายการข่าวก็ smooth เพราะว่าทุกคนก็เป็นมืออาชีพมากๆแต่ในขณะที่ทุกคนเนี่ยกำลังโฟกัสกับงานของตัวเองปรากฏว่าในบริเวณนั้นกลับมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญปะปนกับฝูงชนอยู่ด้วยอดีตนักข่าวอย่างเวสเตอร์ครับกำลังเดินอ้อยอิงรอบๆบริเวณที่มีการถ่ายข่าวในขณะที่เอลิสันกับอดัมตอนนั้นก็ไม่รู้เรื่องเลยเนาะกำลังตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ เวลาผ่านไป 6:45 น.ตอนนั้นเวสเตอร์ก็ยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาครับเพื่อนยกออกมาทำไมรู้ไหม ถ่ายวิดีโอเหตุการณ์เนาะก็จะมีการถ่ายบริเวณรอบๆครับแล้วก็ค่อยๆเดินตรงไปยังจุดที่เขามีการถ่ายทำข่าวใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่ยกมือถือของตัวเองมาถ่ายวิดีโอได้ราวๆ56วินาทีครับในตอนนั้นเนี่ยตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ในระยะที่ใกล้กับตัวอลิสันคนที่เป็นนักข่าวเนี่ยใกล้มากๆเลย ตัวเวสเตอร์ก็เลยจากที่ pan ถ่ายไปทั่วๆเนี่ยเขาก็หันกล้องในโทรศัพท์มือถือของเขาหันไปถ่ายเอลิสันที่กำลังรายงานข่าวอยู่ และในจังหวะที่เขาหันกล้องมือถือของเขาไปที่อลิสันเนี่ยเขาไม่ได้หันแค่กล้องมือถือครับสิ่งที่เขายกขึ้นมาด้วยก็คือ ปืนครับเพื่อนๆและไม่ทันที่อลิสันจะได้ระมัดระวังตัวในตอนนั้นเวสเตอร์ก็ได้ ลั่นไกออกมาครับเสียงปืนดังปั้งออกมาพร้อมๆกับเสียงกรีดร้องของเอลิสันที่เธอเนี่ยตกใจสุดขีด เวสเตอร์ไม่รอช้าครับหลังจากที่ลั่นไกใส่อลิสันแล้วเขาหันปากกระบอกปืนเนี่ยไปลั่นไกใส่ตัวอดัมคนที่เป็นตากล้องเนาะคนที่เขาเกลียดที่สุดเนี่ยรัวแบบไม่ยั้งเลยเหตุการณ์วันนั้นครับตามพยานเนี่ยได้พูดว่าเขาได้ยินเสียงปืนเนี่ยอย่างน้อยๆเลยนะครับเพื่อนๆ8นัดครับแสดงว่ามีการยิงปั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 งแบบยิงรัวเนี่ย8นัดแต่ภายหลังเนี่ยเพื่อนๆมีการตรวจพบหลักฐานเป็นปลอกกระสุนที่ถูกยิงออกมาเนี่ยมากถึง15นัดเลยนะครับในช่วงเวลาแค่ไม่กี่วินาทีนั้น และต้องบอกในช่วงที่เกิดเหตุเนี่ย ยังจำกันได้ใช่ไหมว่าอดัมเนี่ยเขาแบกกล้องไว้ที่บ่าตอนที่อดัมเนี่ยเขาถูกยิงเนี่ยตัวเขาเองก็ล้มลงไปครับกล้องก็ต้องตกลงไปที่พื้นด้วยปรากฏว่ากล้องเนี่ยเดิมทีก็ถ่ายไปที่อริสันกับคุณวิกกี้ใช่ไหมที่สัมภาษณ์อยู่ตอนที่อดัมเนี่ยล้มลงไปเนี่ยกล้องมันกลับด้านครับและภาพที่เห็นและปรากฏอยู่บนกล้องนั่นน่ะคือภาพของเวสเตอร์คนที่ก่อเหตุเนี่ยกำลังถือปืนอยู่ครับแม้ว่ามันจะเป็นภาพเพียงแค่เสี้ยววินาทีเนาะแต่ว่ามันนั่นก็เป็นภาพที่ทำให้เห็นผู้ก่อเหตุได้อย่างชัดเจนเลยจากเหตุการณ์นี้ครับอริสันคนที่เป็นผู้หญิงคนที่เป็นนักข่าวเนี่ยถูกยิงที่บริเวณศีรษะและหน้าอกนะครับในขณะที่อดัมคนที่เป็นตากล้องเนี่ยถูกยิงบริเวณศีรษะแล้วก็ลำตัวหลายต่อหลายนัด ความน่าเศร้าก็คือทั้งคู่เนี่ยได้จากโลกนี้ไปท่ามกลางความตกตะลึงของผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นครับในขณะที่วิกกี้จำคุณวิกกี้ได้ใช่ไหมคนที่ถูกเชิญมาสัมภาษณ์เนี่ยเธอก็ถูกลูกหลงด้วยเช่นเดียวกันเธอถูกยิงทะลุกระดูกสันหลังเลยนะครับซึ่งสิ่งนี้ส่งผลให้เธอเนี่ยต้องสูญเสียไตแล้วก็ลำไส้บางส่วนออกไป นั่นทำให้วิกกี้เนี่ยไม่สามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้ตลอดกาลครับกลับมาเหตุการณ์วันที่ก่อเหตุกันต่อเนาะหลังจากที่เวสเตอร์เนี่ยสังหารคนไปแล้ว2คนเนาะก็ออกกรรมทำเข็นก่ออาชญากรรมไปเรียบร้อยแล้วเขาก็รีบหนีออกจากที่เกิดเหตุครับเพื่อวิ่งตรงไปยังรถของเขาซึ่งเป็นรถที่เขาเช่ามาหลังจากนั้นเนี่ยเวสเตอร์ก็เข้าไปในบัญชี Twitter ของเขาซึ่งปัจจุบันคือ X แล้วเนาะเขาก็เข้าไปใน Twitter แล้วก็โพสต์รัวๆเลยครับเนื้อหาที่เวสเตอร์โพสต์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับการจ้างงานของอดิสันการที่อดัมช่างกล้องเนี่ยชอบเอาเรื่องราวของเขาเนี่ยไปฟ้องเจ้านายจนกระทั่งถูกแบบเขาถูกไล่ออกมา และปิดท้ายเนาะ Twitter ทวิตอันสุดท้ายที่เขาโพสต์ลงไปเนี่ยก็คือเขาได้พิมพ์ว่าเขาได้ถ่ายทอดการสังหารไปเรียบร้อยแล้วหลังจากหลบหนีครับไปได้ราวๆ2ชั่วโมงเนี่ยปรากฏว่าเวสเตอร์ก็ได้ไปส่งแฟกซ์เนาะไปหาที่ส่งแฟกซ์เอกสารต่างๆจำเอกสารที่เขาเขียน23หน้าได้ไหมเขาเนี่ยส่ง23หน้านั้นครับที่บรรยายความโกรธแค้นและแผนการทั้งหมดเนี่ยไปยังสำนักข่าว ABC News ซึ่งเป็นสำนักข่าวใหญ่มากๆส่งแฟกซ์ไปไม่พอ โทรไปด้วยครับกลัวสำนักข่าวไม่เข้าใจว่าเขาเขียนอะไรโทรไปอธิบายว่าเนื้อหาของเอกสารที่เขาส่งแฟกซ์ไปให้เนี่ยมันคืออะไรและเขาทำอะไรบ้างนะครับก็เรียกว่าเล่าให้กับทีมงานข่าวของ ABC News ฟังเนี่ยแบบหมดเปลือกเลย ในขณะที่กำลังเล่านะโทรศัพท์กันอยู่จู่ๆเวสเตอร์ก็คิดขึ้นมาได้ครับว่าเฮ้ยแย่ละถ้าเกิดโทรศัพท์แบบนี้เดี๋ยวตำรวจเป็นไงแกะรอยได้ใช่ไหมครับแกะรอยจากสัญญาณโทรศัพท์มือถือได้ดังนั้นเขายังไม่ทันที่จะเล่าจบครับเขาก็รีบวางสายไปแล้วก็ขับรถหลบหนีอย่างไรก็ตามครับหลักฐานมันก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากอยู่แล้วเนาะนั่นทำให้ทีมงาน ABC News คนนั้นนะครับคนที่โทรศัพท์คุยกับเวสเตอร์แล้วเวสเตอร์วางสายไปเนี่ยเธอรีบโทรติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อแกะรอยตามตัวเวสเตอร์มาจับกุมตัวให้ได้พร้อมกับบอกรายละเอียดต่างๆที่เธอรู้ทั้งหมดให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจฟัง เจ้าหน้าที่ตำรวจครับหลังจากที่ได้รับแจ้งเรื่องมาเนี่ยก็เป็นไงครับสืบใช่ไหมตามติดต่อหน่วยสืบสวนต่างๆจนกระทั่งรู้เบอร์โทรศัพท์ของเวสเตอร์แล้วก็พยายามที่จะโทรกลับไปหาเขาครับโดยหวังว่าจะหยุดการกระทำต่างๆของเวสเตอร์ลงได้เพราะว่าตอนนั้นเขาก็ไม่รู้นะว่าเวสเตอร์เนี่ยจะไปทำอะไรที่มันบ้าคลั่งมากกว่านี้หรือเปล่านอกจากนี้ครับยังได้มีการประสานงานไปยังหน่วยจราจรต่างๆเวสเตอร์ขับรถใช่ไหมตอนนี้เขารู้แล้วว่ารถของเวสเตอร์เนี่ยคันไหนเขารู้แล้วว่าเวสเตอร์เนี่ยไปเช่ารถเชฟโรเลตโซนิกครับก็บอกบรรยายลักษณะหมดเลยแล้วก็มีการตั้งแบบเป็นด่านเนี่ยดัก มุมมองต่างๆดักตามหัวถนนต่างๆเส้นทางต่างๆที่คาดว่าเวสเตอร์จะขับไปเนี่ยมีการดักไว้หมดเลย ไม่นานนักครับปรากฏว่ารถของเวสเตอร์เนี่ยก็ปรากฏที่ถนนเส้นหนึ่งในเมืองจริงๆครับและทันทีที่เวสเตอร์เนี่ยเขาขับมาแล้วเขาเจอด่านที่ตำรวจกำลังดักอยู่เนี่ยสิ่งที่เวสเตอร์ทำก็คือการขับพุ่งชนด่านไปเลยครับพุ่งชนไปเลยแต่ว่าถ้าเราดูหนังฝรั่งใช่ไหมครับเพื่อนๆมันนอกจากด่านที่เอามากั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการโรยพวกเรือใบพวกตะปูอะไรต่างๆเพื่อเป็นการดักรถด้วยเช่นเดียวกันครับกับในกรณีนี้ต่อให้เวสเตอร์เนี่ยเขาพุ่งชนด่านอย่างแรงเนาะแต่มันก็มีพวกเนี่ยครับพวกตะปูพวกอะไรที่ตำรวจเขาวางไว้และนั่นก็ทำให้สามารถที่จะหยุดรถของเวสเตอร์ได้ครับคราวนี้พอรถของเวสเตอร์เนี่ย จอดแน่นิ่งสนิทแล้วเนาะไม่สามารถขับไปไหนได้แล้ว สิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทำก็คือการ ค่อยๆย่องเข้าไปในรถเพราะตอนนี้เราไม่รู้เลยเนาะเวสเตอร์มันมีปืนถูกไหมตำรวจก็ค่อยๆเดินย่องเข้าไปใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นเรื่อยๆพอถึงในระยะหนึ่งครับตำรวจก็ จ่อปืนไปที่รถแล้วก็ตะโกนบอกว่าหยุดอย่าขยับแล้วก็ให้ออกมาจากรถเหมือนในหนังเลยครับพูดอย่างนั้นเลยแต่ว่าเรียกไปสักพักเนี่ยปรากฏว่าเวสเตอร์ก็ไม่ยอมออกจากรถครับตำรวจก็ พยายามต่อรองนะให้เวสเตอร์ออกมาเรียกเท่าไหร่ยังไงก็ไม่ออกมาสุดท้ายตำรวจก็ต้องแบบชาร์จเข้าไปในรถนะครับก็มีเกราะป้องกันเนาะชาร์จเข้าไป และนั่นเองเขาก็รู้สาเหตุครับว่าทำไมเวสเตอร์ถึงไม่ออกมาจากรถ เหตุผลก็เพราะว่าเวสเตอร์ได้ใช้ปืนกระบอกเดียวกันนั้นที่เขาสังหารเพื่อนร่วมงานได้ทำการปลิดชีวิตของตัวเขาเองตามไปด้วยครับพูดง่ายๆก็คือเวสเตอร์เนี่ยเขาฆ่าตัวตายในรถของเขาเจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวเวสเตอร์ครับส่งขึ้นเฮลิคอปเตอร์เลยเนาะเพื่อพยายามที่จะรักษาตัวเขาแหละครับต่อให้เขาเป็นอาชญากรแต่ว่าในมุมของมนุษยธรรมก็ต้องช่วยเหลือชีวิตเขาไว้ก่อน ส่งขึ้นเฮลิคอปเตอร์ส่งไปยังโรงพยาบาลแต่แม้ว่าทีมแพทย์เนี่ยจะพยายามอย่างสุดความสามารถครับในการช่วยเหลือเขาเนี่ยแต่สุดท้ายมันก็ไม่ทันการเนาะเวสเตอร์ได้เสียชีวิตไปก่อนที่เขาจะถึงโรงพยาบาลด้วยซ้ำโดยเวลาที่เขาเสียชีวิตก็คือตอน บ่ายโมงครึ่ง ของวันเดียวกันนั้นเวสเตอร์ได้สังหาร2คนอย่างโหดเหี้ยมตอน 6:45 ใช่ไหมครับและเกือบ7ชั่วโมงต่อมาเขาก็จากโลกนี้ตามเหยื่อของเขาไปแม้ว่าคนร้ายครับจะเสียชีวิตไปและดูเหมือนคดีนี้ก็จะถูกปิดตัวอย่างไกลๆแล้วนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าความสูญเสียที่เขาก่อขึ้นมาเนี่ยมันยังคงอยู่อลิสันปาร์เกอร์นักข่าวสาวมากฝีมือครับเธอต้องจากโลกนี้ไปก่อนวัยอันควร เธอรักในการรายงานข่าวมากๆและเธอก็ทำมันได้อย่างไร้ที่ติ ด้วยบุคลิกภาพอันร่าเริงของเธอครับทำให้เธอเนี่ยมีความสามารถที่โดดเด่นมากกว่านักข่าวคนอื่นๆด้วยซ้ำไป เหล่าเพื่อนร่วมงานของอลิสันครับยืนยันเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีเนาะเขามีฉายาให้อลิสันด้วยฉายาของอลิสันคืออะไรรู้ไหมครับฉายาของเธอก็คือ Rock Star ครับแหมเหมือนน้องลิซ่าเลยใช่ไหมครับนั่นก็เพราะว่าเธอเนี่ยมีความร่าเริงเนาะอยู่ที่ไหนเนี่ยคนอื่นก็จะร่าเริงไปด้วยมีความสุขร่วมกับเธอไปด้วย หนึ่งในคนที่ได้รับผลกระทบจากการจากไปของอลิสันมากที่สุดคนหนึ่งเลยก็คือคริสเฮิร์ตครับคริสเฮิร์ตเนี่ยคือแฟนหนุ่มของอลิสันเนาะแล้วพวกเขาก็คบกันมาราวๆ9เดือนแล้ว เขาคือคนที่รู้สึกว่าเขาสูญเสียคนรักไปโดยที่เขายังไม่ทันตั้งตัวเขายังคงจดจำภาพของเอลิสันในรูปภาพของหญิงสาวที่อ่อนโยนสนุกไปกับการรับประทานอาหารแล้วก็การลองอาหารใหม่ๆได้หรือแม้แต่การออกไปเดินป่าเพื่อศึกษาธรรมชาติด้วยกัน การที่ต้องอาศัยอยู่โดยที่ไม่มีเธอครับคู่หมั้นคนนี้ก็บอกว่าเขาไม่สามารถที่จะบรรยายความเจ็บปวดออกมาได้ที่น่าเศร้าคืออะไรรู้ไหมครับ เอลิสันเนี่ยเธอเพิ่งฉลองครบรอบวันเกิดอายุ 24 ปีครับเพื่อนๆอายุน้อยมากๆเพิ่งฉลองครบ 24 ปีไปเมื่อ 7 วันก่อนหน้าที่เธอจะถูกปลิดชีวิตเท่านั้นเองครับน่าเศร้าไปมากกว่านั้นก็คือ 9 วันก่อนที่เธอจะเสียชีวิตเนี่ยคริสแฟนหนุ่มของเธอ เพิ่ง ให้แหวนมั่นครับทั้งคู่เพิ่งที่จะมั่นหมายกันเนาะเพื่อเป็นการประกาศออกมาไกลๆว่าพวกเราจะแต่งงานกัน แต่สุดท้ายงานแต่งงานนั้นก็ไม่เกิดขึ้นจริงครับแล้วก็เหลือเพียงแค่คริสคนเดียวเท่านั้นร่างของเอลิสันถูกนำไปประกอบพิธีทางศาสนาก่อนที่ครอบครัวของเธอเนี่ยจะลงความเห็นว่าแม่น้ำคือสถานที่ที่เหมาะที่สุดกับเอลิสันครับเธอน่าจะยังคงสดใสแล้วก็มีความสุขท่ามกลางสายน้ำนั่นนำให้สุดท้ายก็มีการแบบเผาร่างของเธอครับแล้วก็นำผงกระดูกเนี่ยมาโรยในแม่น้ำให้เธออยู่กับสายน้ำตลอดกาลกับอีกความน่าเศร้าและความสูญเสียหนึ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือตัวอดัมวอร์ดใช่ไหมครับตากล้องมากฝีมือเขาเป็นตากล้องที่เต็มไปด้วยความกระตือรือร้นแล้วก็สนุกกับงานที่ทำครับอดัมเนี่ยเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดด้านมุมกล้องมากๆเขาอยากที่จะให้ผู้คนเนี่ยเห็นมุมกล้องที่ดีที่สุดเสมอ นอกจากจะเป็นตากล้องที่มากฝีมือแล้วเขายังเป็นนักกีฬาที่เก่งมากๆครับเขารักในการเล่นกีฬาและเขาก็มักจะอัปโหลดรูปลงในโซเชียลมีเดียพร้อมกับแคปชั่นฮาๆครับดังนั้นเพื่อนๆก็จะรักเขามากๆรู้สึกว่าอดัมเนี่ยเป็นคนตลกแล้วก็สร้างรอยยิ้มให้กับเพื่อนได้แทบจะตลอดเวลาเมื่อเร็วๆนี้ครับตัวอดัมเนี่ยเพิ่งตัดสินใจ มั่นหมายเหมือนกันครับเพื่อนๆมั่นหมายกับโปรดิวเซอร์ในห้องควบคุมข่าวที่สถานีเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะได้แต่งงานกับผู้หญิงที่เขารักเช่นเดียวกันครับทั้งที่มันน่าเศร้ามากๆเพื่อนๆพี่ทำไปหาข้อมูลมาเนี่ยทั้งคู่ไปซื้อบ้านมาแล้วด้วยนะที่เมืองชาร์ลอตต์รัฐนอร์ทแคโรไลนาแล้วก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวแต่งงานกันจะไปอยู่อย่างสงบที่เมืองเมืองนั้นครับแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะทำสิ่งนั้นได้เป็นจริงเพราะว่าใครบางคนมาปลิดชีวิตเขาไปก่อนเท่านั้นเองและนี่ก็คือเหตุการณ์ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นจริงๆครับความสูญเสียที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องน่าเศร้าที่พี่แฮมนำมาเล่าให้กับทุกคนฟังในวันนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะสะท้อนในตอนท้ายเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยพี่แฮมเล่า True Crime เล่าคดีฆาตกรรมเนี่ยเราก็จะไปโฟกัสที่ background หรือว่าภูมิหลังของตัวฆาตกรใช่ไหมครับให้เห็นว่าเขาเนี่ยผ่านอะไรมาเขาโตมาแบบไหนทำไมหรือว่าอะไรเป็นแรงจูงใจให้เขาทำสิ่งเหล่านั้นที่มันเลวร้ายมากๆแต่อีกมุมนึงที่พี่แฮมอยากจะสะท้อนออกมามากๆเลยก็คือมุมของเหยื่อครับหรือว่าผู้เสียหายการที่คนหนึ่งคนถูกปลิดชีวิตไป มันไม่ได้จบแค่นั้นครับ คนคนนั้นยังคงมีพ่อมีแม่มีคนรักมีลูกมีอนาคตมันยังมี consequence หรือว่ามีผลกระทบต่างๆไม่รู้จบเลยครับดังนั้นแล้วเนี่ยหลังจากที่เราฟังเรื่องราวเหล่านี้ครับนอกจากเราจะต้องป้องกันตัวเราเองไม่ให้ไปพบกับภัยอันตรายต่างๆมีวิธีในการป้องกันตัวเองต่างๆ safety first เนี่ยตัวเราเองก็ต้องคิดแล้วก็สอนใจเราเองเหมือนกันเนาะรวมถึงคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องสอนลูกครับว่าการที่เราเนี่ยบางครั้งเราขาดสติไปก่อตามกรรมทำเข็นไปฆ่าชีวิตบางคนเนี่ยมันไม่ได้จบแค่คนนั้นครับแต่คุณกำลังไปสร้างบาดแผลให้กับคนอีกมากมายก่ายกองนับไม่ถ้วนหลายๆครั้งเขาไม่ได้ทำผิดอะไรเลยหลายๆครั้งเขาวางแผนอนาคตไว้กับคนเหล่านั้นอีกมากมาย ดังนั้นแล้วครับคิดก่อนทำมีสติในทุกๆ ครั้งที่จะทำการอะไรทุกๆอย่างพี่แฮมบอกว่าเรื่องราวนี้จะเป็นคติสอนใจเป็นอุทาหรณ์แล้วก็เป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบ File Not Found ครับเรามาชมแล้วก็รับฟังแบบนี้กันได้ทุกวันอังคารเหมือนเดิมทางช่องของ Mission to Pluto ไม่ว่าจะเป็น YouTube Spotify SoundCloud Podbean Apple Podcast ครับใครที่อยากฟังแต่เสียงก็ไปฟังเป็นแบบรูปแบบ podcast ได้ทาง Apple Podcast แล้วก็ Spotify นะครับฝากไปกด Follow ให้พี่แฮมกันด้วยส่วนใครที่อยากดูภาพประกอบครับมาเห็นหน้าเห็นตาแบบนี้ก็อย่าลืมตามกันมาใน YouTube นะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้พี่แฮมแล้วก็ทีมงานเป็นกำลังใจด้วยนะครับสุดท้ายใครที่รู้สึกค้างคาใจมีประเด็นหรือว่ามีเรื่องราวอยากจะพูดคุยกันต่อไปติดตามแล้วก็เข้าไปจอยกันได้ใน File Not Found Family ครับเดี๋ยวยังไงพี่แฮมจะไปสิงสถิตอยู่ในนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ช่วงนี้งานเข้ามากๆครับแต่ว่างเมื่อไหร่ก็จะเข้าไปสิงอยู่ในนั้นอย่างแน่นอนไปพูดคุยแล้วก็เจอพี่แฮมใน File Not Found Family เป็นกลุ่มปิดนะครับใน Facebook กันได้เช่นเดียวกันสุดท้ายดูแลตัวเองดีๆครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้พี่แฮมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
พบกับเรื่องราวที่คุณอาจจะหาไม่เจอแต่เราเจอใน File Not Found Podcast